มรสุมชีวิตพี่น้อง อยู่แต่บ่อนเดิมๆ มุมเดิมๆ หมอนเดิมๆ สบายดีพี่น้อง พอได้แต่บืนลูกถ่ายคลิปเขา จกถ่าน หมดเอ้ย สิมารีวิว ถ่านตัวที่เขาลงแล้ว จกแล้ว อืม ยังเหม็นแป้งอีแม่อยู่ เมื่อวานนี้บ่ได้อัพคลิปเบิดมือพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ถึงสิกินข้าวได้กะ มันกะยังเมื่อยอยู่พี่น้อง ยังอยู่ในช่วงระยะแบบว่า แบบว่าได้ว่าแบบว่า พักฟื้นตัวเองให้มันโอเคกว่านี้ก่อนเนาะ เตรียมเตรียมตัวเองใส่งานใหญ่พี่น้อง งานไหน งานไปส่งถ่านพี่น้องเอ้ย เตรียมให้พร้อมเลย สองสี่เบิ่งเด้อ สองสี่หกเจ็ด แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสอง สามสามสอบ นี่นับนำกันพี่น้องสามสามสอบแม่นบ่ เตรียมเลย ยังอีกสองสุด เขาจกอีกแล้วสุดนี้ก็ยังอีกสองสุดก็ได้ไปส่ง พร้อมบวกพี่น้อง เก็บแห้งไว้ไปส่งถ่านพร้อมบวกพร้อมบวก ไปกับไปถ่ายคลิปเขาซื่อๆดอกนั่งรถไปนำเขาซื่อๆคันให้นั่งรถไปนำน่ะไปได้คันขับรถไปเองแล้ว เมื่อวานนี่ วันศิลเลยเมื่ออัน เมื่อเป่าเมื่ออันนั้นนะพี่น้องอยู่กันพ่อใหญ่ พวกไปเวียกขับรถมาเอง ไปเองเมื่อเองคอยเมื่อคอยมาดอก ก็สิบ่ได้ลงคลิปนะก็เลยเมื่อยแอ่แล่แล้วก็ จนเท่าค่ำ จังก็เลยว่าบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี้ขอโทษขออภัยจังได๋กะ ฝากเบิ่งฝากชมคลิปเก่ารอท่าเด้อพี่น้อง แบบว่ามันยังแบบ จักสิว่าแนวใดพี่น้องยังพอดีกระเทินเนาะ ก็เลยว่าถ่ายได้ก็ถ่ายลงได้ก็ลง เอาห่วงตัวเองกับลูกไปก่อนหั้นนะ คลิปก็เป็นห่วงรายได้ก็เป็นห่วงแต่ก็ โจโจโจได้ก็โจไปก่อนผู้เบิ่งผู้ชมก็ขอให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งรอบนี้เขาสิได้จักสอบ เอ้า เออ โอ้ยแดดเด้ แดดสำนีก็พอแห้ง ยังฝักฟืนอยู่พี่น้อง ผักฟืนยังเอา ให้ตัวเองอันแข็งแรงกว่านี้ก่อน กินข้าวก็ยังกินได้บ่หลายหัก ก็นอนคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ล่าสุดกะ มันก็บ่แม่นง่ายเนาะเห็นว่ากินได้กะ หาก็กินได้มันก็บ่ได้แม่นง่ายปานใดสิ พักฟื้นขึ้นมา กินน้ำก็ยังบ่แซ่บอยู่ ก็ยังเหม็นอยู่กิน ยังอิหยังกะ พอแต่ดีขึ้นซื่อๆ เอาจากสอบซูมสุดนี่ เอาสิบสอบพู
สอบแล้วต้องมา
มันคือหมุนแท้ทุนนี่
นี่รอยทับ
เออ มันยังบ่นะบ่ มันยังบ่อันนั้นบ่ โอ้ย เมื่อยเดี๋ยวจะสิว่าหยัง มันยัง บ่อันเย็นบ่ เมื่อวานนี่กา จักตาย จักตายแล้วก็แปลงจักแล้วค่ำๆหนึ่ง แล้วค่ำๆหนึ่งได้ น้องน้องก็ยังบื้นไปอัน ตัดพื้นจนมืดหากได้ปะก็บ่มีแฮงมาถ่ายคลิป มืดแล้วว่านนี่นะ จนใต้ตาโหลดมา ไปตัดพื้น
ตายว่านี่
จากตายเพื่อไปซื้อเครื่องซื้อของจนค่ำ อีกเต้านี่อีกเต้านี่หรืออีกเต้าหนึ่งได้บ่สมมานี่
ตอนนี้ได้เก้าสอบกะ
อยู่หันก็เท่าสามละได้
อืม เก้าสอบกะ
เก้าสอบก็สามสิบสองอะเด้
เจ้าหนาเจ้าหื้อ
เอออีกสอง อีกเบิดเต้านี่แล้วก็อีกสอง สู้ๆ จกไปเบิ่งมันอยู่หักมันควันโพด
พอตอนนี้มันสิได้บ่หลายตอนนี้ไม่เป็น
นั่นเด้ เขาหูเบิดดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นได้ตอนนี้
อืม กันเตานี้ได้บ่หลายเลยอีกสองเตา
กันได้แบบนี้มัดน้อย เอาทิศไปแล้ว
อีกประมาณทิศหน้าพู้นแล้วเนาะ
อืม ทิศหนา ไม่มันหลาย ไม่เป็น
ลุงปอบแดด ไผสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องรอรุ่น คือสิบ่ดีเนาะเสาะเนาะรถใหญ่รถหนึ่งเนาะสุมเนาะ ยังเหม็นกลิ่นแป้งอยู่ ลูกแห้งก็อยากหมิ่งคือกันได้ บ่เห็นบ่
หิวข้าวเลยหิวข้าวเลย
หิวข้าวเลย เออ
หิวข้าวแล้ว
เฉพาะเมียเพิ่นมาเฮ็ดกิน พากันเฮ็ดป่นจิหล่อ ป่นจิหล่อกินกับมะเขือแล้วก็ เมี่ยนมะเขือ อาหารบ้านๆ
กิโลนี่มันขับ
อืมนี่มันแซ่บมักป่นจิหล่อ เสียทีแต่บ่มีหน่อไม้ต้มกินกับ ลูกย่างมาสำนีก็เมื่อยแล้ว คือพื้นขี้ลายแท้สุ
ลงปาก
มันสิบ่ได้น้ำพื้นขี้ลายนี่แหละ
ลงปากมัน
เออ
ลงปากมันต่างหากได้ ปากมันบ่ได้อยู่แล้วมันติดมันก็หมดแล้ว
โซเซีย บนปากคือโซเซีย พื้นนี่มึงไปตัดอีกบาทหนึ่งบ่สุม
อีกสองเถื่อพุ่นแล้ว
เอามันคืออันนะแท้
หืม
มันคือโกนแท้ตัวนั้นน่ะ
นั่นนะ
มันสิได้ติ
ก็พยายามนะ
ป้าเธอกินพื้นที่ขนาด
ได้ไม่บ่โยบได้นะ ได้เต็มเลยได้
เออ หูเบิดใหม่เป็นอะไรอะไรพี่น้องเอ้ยอาชีพเซียน
ไม่ต้อง
ไม่โยบไม่โมโยบสุดนี้ได้เท่านั้นสอบเท่านี้สอบมันเป๊ะๆเลย รอรุ่น นี่ดิ อันล้านดึงมันตายว่านี่ ไปเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนคำ พวกเพิ่นตกใจยันยันบ่มีจักอัน <laughs> ยันแปลงบ่ได้ยันบ่มีจักตัด พื้นโอ้ยว่าซั่นได้สิฮอดห้าสิบสอบเนาะว่าซั่น
เพื่อจะหาสิบสอบนะ
เฮาก็อยากมีแฮงไวๆพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เร่งเฮาดอก
หมู่บ้านว่านนี่เขาก็สั่งแถวๆได้ผ่าน
เนี่ยใจดีเพิ่นก็บ่ได้เร่งเฮาเท่าแต่ว่าเฮาเฮาเร่งตัวเองบ่สุม เฮาห่อนเงินเฮาเลยเร่งตัวเองบ่
นี่มันเป็นไงฝนตกไปละเล่น
อืม ไม้ดังนี่ก็เก็บใส่สอบไปให้เขานำ ลืมว่าตลาดวันอาทิตย์ หากคือว่าแหละบ่ลืมกะ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย คันแม่นว่าเต้าบ่ยาวออกก็บ่ได้หลายปานนี้ เห็นว่าไอ้เนี้อันนี้นะบัดมาเก็บก็ได้บักหลายสอบได้ เดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อหน้าเด้อพี่น้องว่าได้จักสอบอดใจรออีกเทื่อหนึ่ง
นะสุดนะ
จักมือสุ่มจักมือสุ่มมึงจกเทื่อหนึ่งสุ่มมันเย็นนี่
ดูสมุนนี่ คือเขาจูตอนเช้ามันกับตัวแรงก็ติด สองมือก็ได้อัด
สอง
สามมือก็ควัด
สองมืออัดสองมือขวดสี่หามือพุ่นเนาะ
อืม มันจะควัดไว้มันก็ฮอด ควัดบ่ได้ ควัดไว้ก็
ว่าง่ายก็ สองสองทิศสามเตาได้บ่สุ บ่อยากได้สำเนาะ
สองสี่สามสาม แล้วจูตอนเช้านะได้แล้วจูตอนแรกบ่ได้
สุมไผ่อยู่เบิดมือได้พี่น้องเอ้ย
เป็นถ้าดังตอนเที่ยงเนี่ยตอนแรกติดเลย
โพดว่าแดดแห้งแล้งแผดเผามนุษย์มาหน้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดแดดไปใช้ก็บ่ได้ มื้อนี้ได้หากับใครแน่ ฝนก็บ่ตกจะแม่นแห้งจะแม่นแล้งสิได้เฮ็ดนากินข้าวอยู่บ่ ปีนี้นะตามอิงตามข่าวก็แล้งแล้งแห้งได้ปีนี้นะ ของแปดสองหน แปดสองหนแล้วก็แล้งแห้ง ฝนตกตั้งแต่พูดแล้วเราก็บ่ได้มาโห้ยเลย เมื่อคืนนี่ก็ลมโอกโอกมา แล้วก็ผ่านไป ฝนบ่มีจักเม็ด คันตกก็สิตกบ่ทั่วเด้อฝนน่ะเด้อสิมีแต่บางบ่อน แดดแผดแดดเผาแต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะ มื้อนี้เรียกว่าบดแน่ คันมื้อใดบ่เห็นลงคลิปก็แสดงว่า มื้อนั้น บ่ไหวพี่น้อง หรือว่าบ่ไหวแน่แล้วก็บ่มีคลิปแน่บ่ได้ถ่ายเนาะ ของเฮาผัดอยู่ซื่อๆผัด อาศัยถ่ายน้องนี่แหละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัวเองผัด บ่มีแฮงเฮ็ดแต่เก่าผัด กินข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับตัวเองเฮ็ด กับตัวเองถ่าย อันนี้ผัดมีแต่น้องเขาพ่อเขาแม่เฮ็ดแต่ตัวเองก็บ่ได้ลุกไปถ่าย อดใจรอพี่น้อง อย่างน้อยจะ กินข้าวได้ก็มีแฮงขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่ง ก็ยัง บำรุงอยู่คือเก่าหั่นแหละยังกินคือเก่าอยู่ แนวอื่นก็หากได้ได้ กำลัง รอวันนั้นวันที่แข็งแรง วันที่แข็งแรง มรสุมชีวิต แดดแผดเผามนุษย์มนาจะบ่ได้กินข้าวกินน้ำแหละ หว่านกล้าก็แห้งแดงๆอยู่ ผู้กล้าตายแล้วก็ยังมีพี่น้อง สิได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้ เอาลายใหญ่ห่างเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สุมก็หิวข้าวถ้าแม่ให้กินแล้วก็ไปกินข้าว พบกันคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม ลงคลิปซ่าหรือบริลงก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ อิงตามสถานการณ์พี่น้อง เอาตัวเองก่อนเนาะ รักษาตัวเองกับลูกก่อน คลิปก็ถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายบ่ได้ก็บ่ได้ถ่ายเด้อ ขอบคุณที่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าที่เข้าอกเข้าใจ บ๊ายบาย